สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดาวมีข่าวดีที่สุดของปีนี้มาบอกทุกคนค่ะ นั่นก็คือดาวกำลังจะแจกโปรแกรม sixty Day Summer Body นะคะ เป็นโปรแกรมที่คุณสามารถฟิตหุ่นอยู่ที่บ้านเพื่อสร้างหุ่นเป๊ะปังใส่ชุดบิกินี่นั่นเองนะคะ แถมวันนี้คุณไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยค่ะ เราจะให้ไปเลยฟรีๆเลยนะคะ ถ้าหากคุณสนใจนะคะ วันนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าในโปรแกรมนี้เราจะได้อะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ มาดูข้างในของโปรแกรมกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดให้ดูในคอมเพราะว่าจอมันใหญ่นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณได้โปรแกรมนี้ไปคุณสามารถเปิดดูในโทรศัพท์ได้เลยนะคะสำหรับอันแรกค่ะก็จะเป็นในส่วนของการตั้งเป้าหมายนะคะ เราจะตั้ง SMART goal ตั้งเป้าหมายยังไงให้เราทำได้จริงนะคะ แล้วก็ยังมี checklist ต่างๆนะคะ เพื่อสำรวจตัวเองและยังไม่พอจะมีตารางการออกกำลังกายให้ด้วยค่ะ แล้วก็นะคะจะมีในส่วนของ mindset training เราจะคิดยังไงออกกำลังกายกินคลีนแล้วมันเห็นผลจริง ๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของโภชนาการค่ะจะมีแผนการทานให้นะคะ ครบ หกสิบ วันเลย แล้วเรามาดูในส่วนของการออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะสำหรับการออกกำลังกายรอบนี้นะคะ ก็จะเป็น ห้า วันต่อสัปดาห์นะคะ เวลาเราคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นการออกกำลังกายค่ะ ที่ใช้เวลานะคะ วันละไม่เกิน ยี่สิบ นาทีค่ะ แต่ตรงนี้นะคะที่ทุกคนเห็นว่ามัน ยี่สิบสามเนี่ยมันรวมกับ warm up แล้วก็ cool down ด้วยนะคะ และการออกกำลังกายไม่ได้ยากเกินไปมือใหม่สามารถทำได้ แล้วก็ไม่มีการกระโดดสักครั้งเลยค่ะอ่าเรามาดูนะคะก็จะเห็นว่า week สอง week สามนะคะ ทุกอาทิตย์เลยนะคะ จนถึง week ที่ แปด ก็คือครบ หกสิบ วันพอดีนะคะ และยังไม่พอค่ะ มาดูในส่วนของ training ต่างๆนะคะ ก็จะมีซีรีส์มือใหม่หัดฟิตนะคะสำหรับใครที่เพิ่งออกกำลังกายดาวก็จะมีการสอนค่ะ มีถึง สี่ วิดีโอด้วยกันนะคะ แล้วก็แถมไปอีกในส่วนของ training เรื่องโภชนาการด้วยนะคะ สามารถไปดูได้เลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คือเป็นโปรแกรม หกสิบ วัน Summer Body นั่นเองนะคะ โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าแจกโปรแกรมนี้ฟรีนะคะ เพราะนอกจากที่จะได้โปรแกรมการออกกำลังกายครบ หกสิบ วันแล้วเนี่ยยังได้แผนการทานครบ หกสิบ วันนะคะ แล้วก็ยังมีวิดีโอ training การทานและการออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะจริง ๆ แล้วราคาขายของมันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเห็นวิดีโอนี้นะคะ คุณคือผู้โชคดีค่ะ เพราะว่าดาวจะแจกให้เลยฟรีค่ะ กติกาง่ายๆนะคะ เพียงแค่กดข้างล่างค่ะ จะมีปุ่มนะคะ ให้กดรับโปรแกรมกดตอนนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะหมดเขตค่ะ เพราะว่านะคะมีคนสนใจเยอะมากฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคนสนใจเยอะแล้วมันเต็มจำนวนนะคะ ดาวก็จะรีบปิดทันทีเลยนะคะ ตอนนี้ยังทันค่ะ กดข้างล่างเลยนะคะ